สวัสดีครับผมอั๋นนะครับจาก Forex เทรดง่ายสไตล์TaAun นะครับ ที่เพื่อนๆดูอยู่นี่เป็นคู่สกุลเงิน AU นะครับออสเตรเลียแล้วก็ USD นะครับก็ Price Action ที่เพื่อนๆเห็นนี่ครับเป็น Engulfing นะครับซึ่ง Engulfing เป็นกลืนกินขาลงนะครับซึ่งผมได้แจ้งไปทางเพจว่าคู่นี้นะครับคู่ AU นะครับจะร่วงต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าลงจริงหรือเปล่านะครับแล้วจะไปที่ราคาเท่าไหร่นะครับหากทะลุ 0.728 ไปได้นะครับก็จะไปที่ 0.722 นะครับ เราไปดูกันนะครับว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ และนี่นะครับก็คือเราดูที่ time frame H4 นะครับก็ราคานะครับมันมีการ rebound ขึ้นไปแล้วนะครับเข้าโซนคาดการณ์นะครับ 61.8 50 38.2 นะครับแล้วก็ rebound เสร็จปุ๊บแล้วก็กราฟได้ lay down ลงมานะครับก็คือ trend line ขาลงนะครับ downtrend ลงมานะครับก็ ตอนนี้นะครับจะแตะที่ 0.730 แล้วนะครับหากทะลุไม่ได้ก็จะไปที่ 0.728 นะครับ รูปต่อไปนะครับเป็นรูปที่หลังจากที่ผม TP ไปแล้วนะครับก็เข้า order นะครับมันทะลุราคา 0.730 ไปนะครับก็สามารถลงต่อได้นะครับที่ 0.728 นะครับก็ถ้าหากผ่านราคาแนวรับตัวนี้ไปได้ก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับไปที่ 0.723 นะครับเห็นไหมครับว่าเราสามารถทำกำไร เมื่อไหร่ที่มีการทะลุ break out นะครับแนวรับหรือแนวต้านนะครับเราจะใช้ กรณีแนวรับแนวต้านเป็นตัวตัดสินในการเข้า order แล้วให้กราฟย่อขึ้นไปก่อนนะครับทุกครั้งนะครับที่มีการเข้า order นะครับต้องรอให้กราฟย่อขึ้นไปก่อนนะครับเอาราคาที่ดีที่สุดนะครับคำนวณ Money Management ด้วยทุกครั้งนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เป็นกราฟคู่ EU นะครับในแท่งสัญญาณวันศุกร์นะครับซึ่งวันพฤหัสเกิดเป็น Engulfing กลืนกินขาลงนะครับในแท่งสีแดงนะครับก็จบ แท่งวันพฤหัสจะเป็นแท่งวันศุกร์นะครับ หลังจากที่มีการเปิดตลาดมานะครับของฝั่ง ยูโรนะครับกราฟจะมีการย่อขึ้นไปครับหลังบ่าย3โมงด้วยแรงซื้อขายของฝั่งยูโรนะครับขยับขึ้นไปเข้าใกล้กับโซนคาดการณ์นะครับที่ 38.2 หรือ 1.178 นั่นเองนะครับเราจะเข้า order sell ช่วงนั้นนะครับคราวนี้คำนวณ Money Management เข้า order sell เปิด order ไปเรียบร้อยนะครับรอจากหลังจากนั้น ประมาณ1ทุ่มนะครับซึ่งจะตรงกับตลาดฝั่ง USD เปิดตลาดนะครับที่1ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะขึ้นหรือจะลงนะครับแต่เรามีสัญญาณอยู่แล้วนะครับใน Price Action วันพฤหัสนะครับ การเข้า order ทุกครั้งนะครับเราต้องไปดูคู่สกุลเงินของ USD นะครับว่าปัจจุบัน USD นะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันจันทร์ที่เปิดตลาดมาอยู่ประมาณ 2.8.9 นะครับ ซึ่งวันพฤหัสหลังจากมีสัญญาณเกิดขึ้นที่ Price Action นะครับUSD แข็งค่าขึ้นนะครับ ขึ้นมาที่ 33.28 ที่ผมวงไว้นะครับทำให้ USD แน่นอนครับ ตรงกับ Price Action และมีโอกาสที่จะแข็งค่าทำให้ USD ในคู่ EU ที่แจ้งไปนะครับ จะทุบลงต่อครับ อย่าลืมดูหลายๆองค์ประกอบด้วยนะครับ โอเคครับ EU นะครับ หลัง เปิดตลาดมานะครับของ USD นะครับ กราฟได้ทุบลงไปนะครับที่ราคา 1.172 นะครับ สามารถลงไปต่อได้ที่เส้นสีชมพูนะครับ 1.169 นะครับ ซึ่งผมได้ TP ตั้งแต่ราคา 1.173 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ Price Action นะครับคือกินขาลงนะครับ เมื่อเกิดสัญญาณที่ Time Frame Day นะครับ เราก็รอช่วงตลาดเปิดนะครับ เข้าใกล้กับโซนคาดการณ์เท่านั้นเองครับ เราสามารถทำกำไรได้แล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่คู่สกุลเงินหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ